นี่คือบิ๊กเก๋าโจขาใหญ่
หืมเนี่ยผมนี่แหละบิ๊ก
ตัวใหญ่สุดๆในแถวเนี้ยบิ๊กตัวใหญ่จนดูน่าเกรงขามสำหรับเพื่อนรุ่นเดียวกัน
เอ้ยฉันไม่เกี่ยวไปไปเกะกะจริงๆเลยพวกนายเนี่ย
เขาชื่นชมการกินชนิดไม่เลือกอาหารและเวลาโดยตามใจปากอย่างเดียว
โอ้ยกินอะไรเนี่ย โอ้โห combo set เอามาสองเซตด่วนเลย
ห้ามหรือเตือนเท่าไหร่ บิ๊กไม่ฟัง
อ๋ออย่าห้ามอย่าห้ามจะเอา
แถมยังขอเบิ้ลด้วยบิ๊กการกินอาหารประเภทฟาสต์ฟู้ดที่มีน้ำตาลและไขมันสูงเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดโรคต่างๆนะ
combo set อือหือคุ้มคุ้มคุ้ม อือหือ
เช่นเบาหวานโรคอ้วนหลอดเลือดหัวใจตีบรับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่แต่พอดีและไม่ทานดึกจะดีกว่านะครับ
มันอร่อยจริงๆอืม โอ้ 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 โอ้
บิ๊กนายเป็นอะไรอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้หายใจไม่ออกโอ้โอ้เฮ้อเฮ้อ
บิ๊ก
โอ้ช่วยด้วยมิสเตอร์บี
ใจเย็นๆไว้บิ๊ก
ดูแลตัวเองทุกวันและวางใจเถอะว่า สุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิต ปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้า
จังหวัดตราดตั้งคณะทำงานจัดทำแผนบริหารจัดการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมของอำเภอเกาะช้าง ประกอบการเรือประมงพาณิชย์ขนาด สิบ ตันกอดขึ้นไป ต้องนำเรือพร้อมเอกสารสำคัญในการทำประมงมาแจ้ง เขตพื้นที่การศึกษาตราดเข้มงวดให้นักเรียนขี่รถจักรยานยนต์ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด จังหวัดตราดตั้งคณะทำงานจัดทำแผนบริหารจัดการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมของอำเภอเกาะช้าง นายประธานสุรกิจบวร รองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่า ปัจจุบันอำเภอเกาะช้างนับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ เริ่มประสบปัญหาสิ่งแวดล้อมด้านต่างๆ ดังนั้นเพื่อเป็นการป้องกันปัญหาสิ่งแวดล้อมและสุขภาพอนามัยของประชาชนในพื้นที่และนักท่องเที่ยว ทั้งปัญหาขยะน้ำเสียทางจังหวัดตราดจึงได้ตั้งคณะทำงานจัดทำแผนบริหารจัดการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมของอำเภอเกาะช้างขึ้น เพื่อศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหาสิ่งแวดล้อม ตลอดจนจัดทำแผนแก้ไขสิ่งแวดล้อม ด้านขยะมูลฝอย และด้านการจัดการน้ำเสียของอำเภอเกาะช้าง โดยในเรื่องของการจัดการขยะมูลฝอย จะเน้นที่การสร้างการมีส่วนร่วมในการคัดแยกขยะณแหล่งกำเนิดและเพิ่มประสิทธิภาพการกำจัดขยะมูลฝอยบนเกาะช้างเป็นต้น ในส่วนของการจัดการน้ำเสีย จะเน้นการจัดการน้ำเสียที่แหล่งกำเนิด การบังคับใช้พระราชบัญญัติควบคุมอาคารพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยยี่สิบสอง การรณรงค์เข้มงวดการบังคับใช้เทศบัญญัติการติดตั้งระบบบำบัดรวมทั้งประกาศอบต.รวมทั้งการปรับปรุงเพิ่มประสิทธิภาพระบบบำบัดน้ำเสียรวมเป็นต้น ประมงจังหวัดตราดย้ำให้ผู้ประกอบการเรือประมงพาณิชย์ขนาด สิบ ตันกอดขึ้นไปต้องนำเรือพร้อมเอกสารสำคัญในการทำประมงมาแจ้งภายในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ นาวาตรีสรรเสริญเสรีรักษ์ ประมงจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่กรมประมงได้ออกหนังสือใบอนุญาตการทำประมงพาณิชย์ให้กับเรือประมงพาณิชย์ที่มีขนาดตั้งแต่ สิบ ตันกอดขึ้นไป บัดนี้เห็นสมควรให้มีการตรวจสอบเรือและเอกสารสำคัญในการทำประมงพาณิชย์ทั้งหมดเพื่อให้เป็นไปตามข้อกำหนดในพระราชกำหนดการประมงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีเอกสารประกอบด้วยใบอนุญาตใช้เรือใบอนุญาตการทำประมงพาณิชย์และเครื่องมือทำประมง ทั้งนี้ผู้ประกอบการเรือประมงพาณิชย์ขนาด สิบถึงสามสิบ ตันกอสสามารถยื่นเอกสารขอรับการตรวจได้ที่สำนักงานประมงจังหวัดตราดสำนักงานประมงอำเภอส่วนเรือประมงขนาด สามสิบ ตันกอสขึ้นไปสามารถยื่นเอกสารแก่เจ้าหน้าที่ศูนย์แจ้งเข้าออกจังหวัดส่วนในกรณีเรือขึ้นคานหรือไม่ได้ทำประมงให้นัดเจ้าหน้าที่ไปตรวจแยกจากการตรวจที่ท่าเรือ จึงขอให้ผู้ประกอบการเรือประมงพาณิชย์มาแสดงตนพร้อมนำเอกสารมายื่นขอรับการตรวจสอบความถูกต้องตามพระราชกำหนดการประมงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทั้งนี้จะต้องดำเนินการภายในวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่กลุ่มบริหารจัดการด้านประมงสำนักงานประมงจังหวัดตราด
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทางเจ็ดวันอนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราดโทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัยโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา
เขตพื้นที่การศึกษาตราดเข้มงวดให้นักเรียนขี่รถจักรยานยนต์ปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัด นายวัลลภ รองพล ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดเปิดเผยว่าสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตราดและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต สิบเจ็ด ได้ดำเนินการมาตรการเข้มงวดเกี่ยวกับวินัยจราจรโดยให้ผู้ปกครองที่ขี่รถจักรยานยนต์มาส่งนักเรียนที่หน้าโรงเรียนจะต้องสวมหมวกนิรภัยทั้งผู้ปกครองและนักเรียนที่นั่งซ้อนท้ายและนักเรียนที่ขี่รถจักรยานยนต์มาเองจะต้องสวมหมวกนิรภัยเช่นกันหากฝ่าฝืนครั้งแรกจะถูกตักเตือนแต่ครั้งที่สองจะถูกหักคะแนนความประพฤติทันทีรวมไปถึงนักเรียนที่ไม่มีใบอนุญาตขับขี่จะห้ามนำรถเข้าโรงเรียนอย่างเด็ดขาดต่อไปทั้งนี้คณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดตราดต้องการสร้างวินัยทางการจราจรให้กับผู้ปกครองของนักเรียนและนักเรียนให้ปฏิบัติตามกฎหมายจราจรอย่างเคร่งครัดและยังเป็นการป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้นรวมทั้งหากเจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรตรวจพบจะต้องเสียค่าปรับทำให้สูญเสียรายได้ของครอบครัวไปโดยใช่เหตุมาตรการดังกล่าวเริ่มดำเนินการแล้วและใช้กับสถานศึกษาทุกแห่ง ผู้บัญชาการนาวิกโยธินเป็นประธานงานครบรอบก่อตั้งหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินเวลา สิบนาฬิกาวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่หน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินค่ายเทวาพิทักษ์อำเภอโป่งน้ำร้อนจังหวัดจันทบุรีพลเรือโทรัตนวงศาโรจน์ผู้บัญชาการนาวิกโยธินและผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเป็นประธานเปิดงานครบรอบวันคล้ายวันจัดตั้งหน่วยเฉพาะกิจทหารพรานนาวิกโยธินมีนาวาเอกเลอศักดิ์โคชนันท์ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินให้การต้อนรับ หลังจากผู้บัญชาการนาวิกโยธินมอบเงินสนับสนุนให้กับหน่วยแล้วได้ร่วมพิธีลงนามเป็นสักขีพยานในการร่วมรักษาศีลห้าซึ่งมีนายอำเภอโป่งน้ำร้อนและเจ้าคณะอำเภอโป่งน้ำร้อนร่วมลงนามกับนาวาเอกเลอศักดิ์โคชนันท์ทั้งนี้เป็นนโยบายของทางเจ้าคณะจังหวัดจันทบุรี และเมื่อจบพิธีแล้วพลเรือโทรัตนวงศาโรจน์ได้ร่วมทำบุญตักบาตรและถวายเครื่องไทยทานให้กับพระสงฆ์หลังเสร็จพิธีทำบุญผู้บัญชาการนาวิกโยธินและผู้บัญชาการกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดได้เดินทางกลับเนื่องจากมีภารกิจที่ต้องปฏิบัติติดต่อกันขณะที่แขกผู้มีเกียรติและเหล่าทหารที่ร่วมงานต่างแยกย้ายกันกลับบางส่วนได้ร่วมกันรับประทานอาหาร